สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับข่าวภาคค่ำช่อง เจ็ด เอช ดี ช่วงนี้เชิญชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท เวลา สิบแปดนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จลงณศาลาดุสิตดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายจักรพงษ์แสงมณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศนำคณะเอกอัครราชทูตและกงสุลใหญ่ไทยที่ประจำการในต่างประเทศทั่วโลกพร้อมด้วยคณะผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงการต่างประเทศเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานพระบรมราโชวาทเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติหน้าที่ในโอกาสที่กระทรวงการต่างประเทศจัดการประชุมเอกอัครราชทูตและกงสุลใหญ่ที่ปฏิบัติราชการอยู่ใน เก้าสิบแปด สำนักงานใน หกสิบห้า ประเทศทั่วโลกระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โอกาสนี้พระราชทานพระบรมราโชวาทใจความสำคัญถึงการปฏิบัติหน้าที่ให้บังเกิดผลเป็นประโยชน์สูงสุด
แลกเปลี่ยน ไป ทั้งรักประเทศชาติ เสียสละต่อประเทศชาติและ หวังดีเป็นสิ่งที่ดีมากที่ กระทรวงได้จัดให้มีการ ประชุม พบปะสัมมนา ในระหว่างผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่ เป็นผู้แทนแห่ง ของประเทศดังที่ได้พูดไปแล้ว ซึ่ง ได้โอกาสมีให้โอกาสที่ท่านทั้งหลายจะได้ แลกเปลี่ยนความคิดเห็น รายงานข้อมูลสถานการณ์ ตลอดจน ข้อสังเกตของแต่ละคน ให้เพื่อนร่วมงานหรือคอลีกของท่าน ได้ฟัง ตลอดจน ก็น่าจะได้ข้อยุติ หรือข้อตกลงใจ หรือข้อสรุปในหลายๆอย่างที่ นำมาพูดกันเพื่อน้อมนำไป ปฏิบัติหน้าที่ เป็นผู้แทน ของประเทศชาติได้ ดีขึ้นและทันท่วงทีตลอดจนรักษาผลประโยชน์ของ ประเทศชาติของเราไว้ ก็ขอให้ท่านทั้งหลาย ได้กลับไปปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสบายใจมีความ โชคดีมีความ แจ่มใสในสติปัญญาและความคิดต่างๆก็ขอขอบใจ
ภายหลังพระราชทานพระบรมราโชวาทแล้วเสร็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงตอบข้อซักถามและพระราชทานคำแนะนำเกี่ยวกับบทบาททางการทูตในสถานการณ์โลกยุคปัจจุบันและการปลูกฝังความผูกพันของเยาวชนไทยในต่างประเทศกับประเทศไทยทั้งยังทรงเล่าถึงพระประสบการณ์เมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินไปทรงศึกษาที่เครือรัฐออสเตรเลียพร้อมกับพระราชทานข้อความเพื่อให้เอกอัครราชทูตและกงสุลไทยในต่างประเทศเชิญไปเผยแพร่แก่ประชาชนคนไทยในต่างประเทศเพื่อความเป็นสิริมงคลและเป็นขวัญกำลังใจแก่ประชาชน
คนเขามาบอกทูตเขา
เวลา สิบเก้านาฬิกาสามนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายโอภาสการกวินพงศ์ปลัดกระทรวงสาธารณสุขอุปนายกสภาสถาบันพระบรมราชชนกนำคณะผู้บริหารสถาบันพระบรมราชชนกเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาสาธารณสุขศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์และตาประจำสถาบันพระบรมราชชนกทำด้วยเงินบริสุทธิ์แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อเฉลิมพระเกียรติคุณที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจด้านการสาธารณสุขเพื่อให้ประสบนิกรทุกหมู่เหล่ามีสุขภาพที่ดีโดยเฉพาะในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ที่สามารถควบคุมสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคจนทำให้ประเทศไทยผ่านพ้นวิกฤต รวมทั้งทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาพยาบาลศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์และผ้าไหมยกดอกลำพูนแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจด้านการพยาบาลโดยเฉพาะด้านการดูแลสุขภาพและยกระดับคุณภาพชีวิตของประสบนิกรและพระราชทานกำลังใจแก่บุคลากรที่ทุ่มเทกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคด้วยการพระราชทานถุงกำลังใจเครื่องอุปโภคบริโภคและอุปกรณ์ป้องกันโรคอย่างทั่วถึง
พระพุทธเจ้าข้าด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
เวลา สิบเก้านาฬิกาสิบหกนาทีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายเจริญสิริวัฒนภักดีพร้อมด้วยบุตรธิดาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อส่งใช้สอยตามพระราชอัธยาศัยและเพื่อก่อตั้งกองทุนคุณหญิงวรรณาสิริวัฒนภักดีในมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชกับสมทบกองทุนเจริญวรรณาสิริวัฒนภักดีในมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่จังหวัดนครนายก เวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบหกนาทีวันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังแปลงสาธิตการเกษตรโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกทอดพระเนตรการเกี่ยวข้าวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งเป็นข้าวพันธุ์กขแปดสิบเจ็ด ที่ปลูกด้วยวิธีหว่านน้ำตมเมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมาโดยเป็นพันธุ์ข้าวที่มีปริมาณอะมิโลสต่ำเมื่อหุงสุกค่อนข้างเหนียวนุ่มโอกาสนี้หน่วยงานต่างๆกราบบังคมทูลผลการดำเนินงานในรอบปีที่ผ่านมาได้แก่ศูนย์วิจัยข้าวปทุมธานีส่งเสริมให้ปลูกข้าวรักโลกตามแบบ บี ซี จี โมเดลในพื้นที่ว่างเปล่าบริเวณโรงเรียนด้วยการทำนาแบบประณีตไม่ใช้ปุ๋ยและสารเคมีทำให้ข้าวมีคุณภาพปลอดสารพิษดีต่อสุขภาพเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมสำนักงานเกษตรจังหวัดนครนายกได้กระจายพันธุ์ข้าวพระราชทานกขแปดสิบเจ็ดให้สมาชิกนำไปปลูกเก็บเกี่ยวผลผลิตไปเมื่อวันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้ สามหมื่นห้าพันห้าร้อย กิโลกรัม เมล็ดพันธุ์ข้าวส่วนหนึ่งจะกระจายให้สมาชิกรายอื่นๆนำไปปลูกต่อและอีกส่วนหนึ่งจะจัดจำหน่ายราคากิโลกรัมละ สิบสาม บาทกรมชลประทานวางแผนพัฒนาแหล่งน้ำและระบบกระจายน้ำในพื้นที่โรงเรียนและพื้นที่โดยรอบเช่นปรับปรุงสระเก็บน้ำสวนผลไม้ภาคใต้ขุดขยายสระน้ำแห่งเดิมให้มีความจุเพิ่มขึ้นกองพันฐานราบโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าได้ให้ศูนย์วิจัยพืชสวนจันทบุรีช่วยจัดทำผังไม้ผลภายในสวนผลไม้ภาคใต้เพื่อวางแผนทำระบบท่อฝังใต้ดินส่วนกรมนักเรียนในร้อยรักษาพระองค์โรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าคิดแปรรูปผลผลิตและจัดจำหน่ายเห็ดให้ประชาชนในราคาถูกกรมวิชาการเกษตรช่วยกระจายพันธุ์มะนาวสู่เกษตรกรกรมการข้าวสนับสนุนเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดีเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตข้าวให้แข่งขันในตลาดโลกได้กรมพัฒนาที่ดินได้เก็บตัวอย่างดินบริเวณแปลงนาสาธิตการเกษตรไปวิเคราะห์พบว่ามีปริมาณอินทรีย์วัตถุฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมที่เป็นประโยชน์เพิ่มขึ้นส่งกรมประมงส่งเสริมการเลี้ยงปลาในนาข้าวพบว่าปลาเติบโตดีส่งมอบให้โรงเรียนทหารการสัตว์เพื่อเป็นพ่อแม่พันธุ์ผลิตลูกพันธุ์ตามโครงการเพื่อนช่วยเพื่อนโดยปลาที่เติบโตดีในนาข้าวคือปลานิลปลาตะเพียนขาวและปลาสลิด เวลา สิบห้านาฬิกาสิบห้านาทีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงแรมชลพฤกษ์รีสอร์ทอำเภอบ้านนาในการพระราชทานเหรียญกาชาดสมนาคุณชั้นที่หนึ่งประกาศเกียรติคุณและเข็มที่ระลึกแก่ผู้บริจาคโลหิตครบ สามสิบหก ครั้งและ หนึ่งร้อยแปด ครั้งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบห้า ในส่วนภูมิภาคของเหล่ากาชาดจังหวัดภาคสองได้แก่ชัยนาท ลพบุรี สิงห์บุรี สระบุรี สุพรรณบุรี นครนายก เพื่อเชิดชูเกียรติผู้มีจิตศรัทธาบริจาคโลหิตด้วยความสมัครใจ โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน และยกย่องหน่วยงานผู้สนับสนุนการบริจาคโลหิตเสมอมา โดยมีพระสงฆ์รับพระราชทานเข็มที่ระลึก ผู้บริจาคโลหิตครบ หนึ่งร้อยแปด ครั้งจำนวน สี่ รูป และ สามสิบหก ครั้งจำนวน สิบเจ็ด รูป ผู้บริจาคโลหิต รับพระราชทานเหรียญกาชาดสมนาคุณชั้นที่หนึ่งจำนวน สี่สิบเก้า คน ผู้แทนหน่วยงาน รับพระราชทานประกาศกิตติคุณ ยี่สิบเก้า คน ผู้บริจาคโลหิตครบ หนึ่งร้อยแปด ครั้ง รับพระราชทานเข็มที่ระลึก เจ็ดสิบสี่ คน และ สามสิบหก ครั้งจำนวน หนึ่งพันสิบเอ็ด คน ที่ผ่านมาการจัดหาโลหิตบางช่วงเวลามีปริมาณโลหิตสำรอง ไม่เพียงพอใช้รักษาพยาบาลผู้ป่วยที่เกิดภาวะสูญเสียโลหิตฉับพลัน นอกจากนี้ยังจะต้องนำไปใช้กับผู้ป่วยโรคเลือด เช่นโรคโลหิตจางและทาลัสซีเมีย ซึ่งความต้องการโลหิตมีเพิ่มมากขึ้นทุกปี หากมีผู้บริจาคโลหิต บริจาคสม่ำเสมอทุกสามเดือนหรือปีละสี่ครั้ง จะทำให้มีโลหิตเพียงพอสำหรับผู้ป่วยตลอดทั้งปี
สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงออกหน่วยแพทย์พระราชทานโรงพยาบาลจุฬาภรณ์และทรงออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ที่จังหวัดนครราชสีมา เวลา เจ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีวันนี้ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปยังลานอเนกประสงค์ องค์การบริหารส่วนตำบลลำเพียก อำเภอคอนบุรี จังหวัดนครราชสีมาทรงออกหน่วยแพทย์พระราชทานโรงพยาบาลจุฬาภรณ์และทรงออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ในพื้นที่ภาคอีสานเป็นวันแรก โดยหน่วยแพทย์พระราชทานให้บริการตรวจรักษาโรคทั่วไป ตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านม พร้อมให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพ บริการทันตกรรม และบริการแพทย์แผนไทย โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย มีผู้มาขอรับบริการรวม หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด คน ส่วนใหญ่ป่วยด้วยโรคระบบกล้ามเนื้อกระดูกและข้อ ระบบประสาท ระบบทางเดินหายใจ มีผู้ป่วยส่งต่อเพื่อเข้ารับการตรวจรักษาอย่างละเอียดและต่อเนื่องจำนวน สี่ คน โอกาสนี้พระราชทานวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าแก่ปศุสัตว์จังหวัดนครราชสีมาจำนวน ห้าร้อย โดส เพื่อนำไปสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่สัตว์ ด้วยปัญหาโรคพิษสุนัขบ้าในประเทศไทยเป็นปัญหาสำคัญที่ยังพบการระบาดในบางพื้นที่ จากนั้นส่งงานด้านสัตวแพทย์ร่วมกับทีมสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ในการผ่าตัดทำหมันให้กับสัตว์เลี้ยงของประชาชนและสัตว์จรจัดไร้ที่พึ่งเพื่อควบคุมประชากรสัตว์ไม่ให้มีจำนวนที่มากเกินความดูแลซึ่งการทำหมันเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคพิษสุนัขบ้าได้ดีที่สุดนอกจากนี้ยังช่วยให้สัตว์มีสุขภาพดีและช่วยยับยั้งการเกิดภาวะมดลูกอักเสบความผิดปกติของระบบสืบพันธุ์ลดความเสี่ยงการเกิดเนื้องอกที่เต้านมในสุนัขเพศเมียด้วยทั้งนี้การออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ดำเนินงานตามยุทธศาสตร์โครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานเพื่อควบคุมประชากรสุนัขจรจัดไร้ที่พึ่งสร้างพื้นที่ปลอดจากโรคพิษสุนัขบ้าเชิงรุกในระดับท้องถิ่นโดยสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดนครราชสีมาร่วมกับคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์และมหาวิทยาลัยขอนแก่นให้บริการทำหมันและฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าให้กับสัตว์ในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา ทั้งนี้การให้ความรู้ด้านสุขภาพอนามัยในชุมชนก็เป็นสิ่งสำคัญที่จะสร้างความเข้าใจแก่ประชาชนอย่างถูกวิธีโดยเฉพาะการป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าซึ่งระบาดในสุนัขและสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเช่นแมวหนูกระรอกกระต่ายที่มีความใกล้ชิดกับคนล้วนเป็นพาหะนำโรคสามารถแพร่กระจายเชื้อผ่านทางน้ำลายและการโดนกัดหรือข่วนจนทำให้เสียชีวิตได้
พักสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาติดตามชมข่าวกันต่อนะคะ